สวัสดีครับ ก็อยู่ผมเช่นเคยครับวันนี้นะครับในช่องพีทพาชมนะครับรถยนต์มือสองคัดคุณภาพเกรด A นะครับวันนี้ผมมีรถยนต์มานำเสนอหนึ่งคันครับเป็นรถ อีโคคาร์ขนาดเล็กนะครับแต่ก็ สมรรถนะในการขับขี่นี่ถือว่าดีแล้วก็อัตราเร่งนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเป็น Suzuki Swift นะครับปี สองพันสิบแปด คันนี้นะเป็น All New Suzuki Swift นะครับปี สองพันสิบแปด ไมล์ใช้งานเพียงแค่ หกหมื่นสี่พัน โลนะครับ ทางเพชรยนต์ของเรานะครับได้นำมาเสนอขายในราคาเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองเดี๋ยวผมพาไปดูครับว่าคันนี้สวยงามแล้วก็น่าใช้ยังไงเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันครับ มาดูหน้าตานะครับของ Suzuki Swift ปี สองพันสิบแปด คันนี้ไมล์ใช้งานมาเพียงแค่ หกหมื่นสี่พัน โล คันนี้นะ เป็นโฉมหน้า All New แล้วนะครับเป็น All New Swift Suzuki Swift เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรเป็นเครื่องยนต์ดูโอให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ แปดสิบสาม แรงม้า ก็ถือว่า ลงตัวนะครับเพราะว่าน้ำหนักเขาค่อนข้างที่จะไม่ ไม่หนักนะครับสำหรับเจ้า Swift ก็ถือว่าแรงม้าได้เยอะอยู่สมควรนะ นะมาดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องก็ ดูสะอาดเรียบร้อย นะไม่มีรอยเยิ้มรอยแตกของซีลยางของน้ำมันใดๆทั้งสิ้น ก็ถือว่าสะอาดสะอ้านดี รถปี สองพันสิบแปด นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร จับคู่กับเกียร์ ซี วี ที หก สปีด ก็ขับกันสะดวกสบายสนุกสนานเลยคันนี้ ในส่วนของเรื่อง เม็ดอาร์ค รอยมาร์กต่างๆยังอยู่ครบครับคันนี้รับประกันได้เลยไม่มีเฉี่ยวชนไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นอุบัติเหตุหนักไม่มีเลยนะครับรับประกัน นะเข้ามาดูมาชมได้ ของเรารับประกันในเรื่องของอุบัติเหตุ รถทุกคันไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่ราคาถูกราคาแพงคัดสรรมาอย่างดีทั้งนั้นนะครับ รับประกันได้เลย นะ เดี๋ยวไปดูออปชั่นอื่นๆกันว่าคันนี้ได้ออปชั่นอะไรมาบ้าง นะครับราคาอยู่ที่สามแปดเก้านะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับในส่วนของ ล้อคันนี้ ได้ล้อแม็ก พร้อมลงยางซิ่งให้เจ้าของเดิมเขาแต่งตกแต่งล้อมาให้เรียบร้อย ดูสวยงาม นะไม่ต้องไปแต่งแล้วล้อได้มาแล้ว ดูออปชั่นภายใน ออปชั่นภายในมีลูกเล่นอะไรบ้างสำหรับ Suzuki Swift คันนี้ กระจกทั้งสี่บานก็เป็นออก็เป็นไฟฟ้านะครับ ออโต้ฝั่งคนขับมาพร้อมระบบเซ็นทรัลล็อก ก็ใช้งานสะดวกสบาย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปุ่มปรับที่พวงมาลัยแล้วนะครับ ก็ออกแบบรูปทรงสวยงาม จับกระชับมือ หน้าจอก็ทรงสวยครับ Swift เครื่องเล่นก็ ซี ดี เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดนะครับ มี ยู เอส บี มาให้ มี Power Outlet มี Outlet มาให้ หนึ่ง ช่อง แอร์ manual แอร์เย็นมากครับ Swift คันนี้ เปิด แอร์นี่เย็นมากเลย เกียร์ก็เป็นเกียร์ ซี วี ที หก สปีด มีโหมดสปอร์ตมาให้นะครับ ก็ขับกันสนุกสนานได้นะครับ เร่งอัตราเร่งดีสำหรับ Swift เป็นอีโคคาร์ที่มีอัตราเร่งได้ดี ขับแซงได้ เร่งได้ทันใจ แรงเหยียบมาทันใจเลยสำหรับ Swift นะครับนะภายในเป็นโทนดำครับ ดูแลรักษาความสะอาดง่าย คันนี้ยังดูดีดูสะอาดนะน้องๆป้ายแดงได้เลย เนี่ยดูมือจับนะครับ อยู่ด้านบนนะ เป็นทรงคูเป้ด้วยเนี่ยนะครับ เปิดมาแล้วก็ดูด้านในนะครับ ด้านในก็นั่งสบายกว้างนะครับ ได้มิติที่กว้าง ขึ้นลงสะดวกสบาย คันนี้ เบาะพับได้ หกสิบ สี่สิบ เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังได้อีกนะ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ไฟท้ายไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ครับรุ่นนี้ ไฟเบรกดวงที่สามก็เป็น แอล อี ดี นี่มีปลายท่อแต่งมาให้ด้วย พร้อม park sensor นะ สองตำแหน่งนะครับ ถ้าหากใครหารถรุ่นนี้อยู่นะครับนะ คันนี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะมาดูรถจริงได้ รถจริงสวย คันนี้สวยมาก มาดูได้ที่เสรีไทย เก้าสิบห้า นะครับ จอดอยู่เพชรยนต์สาขาสองนะ หรือติดต่อมาที่เบอร์หน้าจอได้เลยนะครับ ถ้าหากใครสนใจนะ เงื่อนไขในการออกรถเอกสารไม่ยุ่งยากครับ ทั่วๆไปนะ ไม่เข้าใจก็สอบถามเข้ามาได้นะ เครดิตดีของเราก็มีฟรีดาวน์ให้นะครับ มีแถมนะครับ ฉุกเฉินให้ด้วยนะครับ ระยะเวลาหนึ่งปีนะครับ ถ้าใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ในส่วนของการประกันเครื่องเกียร์ถ้าหากใครอยากทำเราก็มีบริการนะครับ มีทำให้ก็มาคุยกัน นะราคาพิเศษเลย รับประกันเครื่องเกียร์มีอยากทำประกันเครื่องประกันเกียร์ก็ มีบริการรับทำสำหรับร้านเรานะครับ นะ พิเศษกันไปเลย ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตามคลิปด้วย สวัสดีครับ